สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บรรยากาศนี่ บรรยากาศทะเลหมอกเด้อค่ะพี่น้อง ทะเลหมอกตัวลูกนั่น นี่เด้อค่ะพี่น้องอุ้ยแบบกำลังงามเด้อ ธรรมชาติสุดๆเลยเด้อ ไปเดี๋ยวพาพี่น้องมา ไปเบิ่งน้ำกันค่ะ นี่เบิ่งทะเลหมอกเด้อพี่น้องบรรยากาศทะเลหมอกเด้อค่ะพี่น้อง นี่ บรรยากาศยามเช้าๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งทะเลหมอกนี่ บ่ต้องไปเบิ่งหอดไอ้ ผาหมออีแดงเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ้านน้องมินน้องไม้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ทะเลหมอกย่างงามเลยค่ะ อุ้ยนะ หมอกหนาเลยนะคะ นี่แต่เช้าตื่นแต่เด็กมาทะเลหมอก นี่ ไป โอ้บรรยากาศเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บรรยากาศทะเลหมอกเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ทะเลหมอกจ้ะ อุ้ยนี่ วิวสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม ทะเลหมอกตอนเช้าเช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หมอกหนาแฮงค่ะพี่น้อง เป็นเหมือนกับ ควันรถไปเลย นี่ ไปดึง เร็ว บรรยากาศยามเช้าๆเด้อค่ะพี่น้อง มาพาพี่น้องไปต่อเด้อจ้ะ นี่พาพี่น้องไปเบิ่งทะเลหมอก น้องมินน้องไม้เด้อค่ะเพิ่นมาวิ่ง ออกกำลังกายตอนเช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด้อจ้ะพี่น้องอู้ทะเลหมอกเด้อค่ะ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้น วิวงามๆเด้อค่ะบรรยากาศบ้านนอกเนาะ นี่เด้อทะเลหมอก เช้าๆเด้อค่ะพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิตก นี่เพิ่นมาเฮ็ดหยังเพิ่นมาตัดหญ้าค่ะพวก นี่ตรงนี้ว่า ทะเลหมอก นี่เด้อค่ะทะเลหมอกโอ้ทะเลหมอกสวยมากเลย ทะเลหมอกบ้านเราสวยมากเลย พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้านำกัน นี่โอ้ยพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นค่ะ บรรยากาศ วิวนี่สวยเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่อ นี่บรรยากาศยามเช้าค่ะพี่น้อง อู้ทะเลหมอกสวย พาน้องมิ้นน้องไม้เพิ่นมาวิ่งนะคะพี่น้อง อู้บรรยากาศดีเด้อค่ะพี่น้อง ตอนเช้าๆเด้อค่ะ ตื่นแต่เช้า บรรยากาศดีแฮง มาวิ่ง อ้าววิ่งติล่ะวิ่ง
แม่เดี๋ยวใกล้ๆจะไปแล้วแม่
โอเค อุ้ยลูกน่ารัก นะ เดี๋ยวอุ้ยน้องไม้เด้อค่ะเพิ่นวิ่ง อุ้ยอุ้ย อุ้ยน้องไม้เพิ่นวิ่ง ตอนเช้านะคะอุ้ยนี่ตรงนี้นี่ดอกหญ้าสวยจังเลย โอ้นี่ พี่น้องเดี๋ยว
ถ้าตอนดึกวิ่งไม่ได้นะคะเดี๋ยวพี่ไม่
นี่ นี่ตรงนี้ดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้ารับทะเลหมอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กับพระอาทิตย์ยามเช้าเด้อค่ะกำลังสิขึ้น โอ้วิวนี่สวยเด้อค่ะพี่น้อง
อันนั้นดอกหญ้าอันนี้ดอกไม้
ดอกไม้ก็ดอกหญ้าเนาะ อ่ะไป นี่วิวนี่สวยมาก
แม่เขาไปไกลๆแล้วนะ
โอเคไป บรรยากาศยามเช้าๆ มันมาเกี่ยวหญ้าให้งัว นี่
มีคนมาเอา
บรรยากาศ
หญ้าด้วย
จ้ะ พูดน้องมิด ย่างไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องถ่ายไปเป็น
อะไรเร็วจังเลยมาตาอยู่
บรรยากาศหลังเก็บเกี่ยวข้าวเด้อค่ะ ตอนนี้กำลังกะหนาวอยู่ ยามหนาวเด้อค่ะพี่น้อง
หนาว วิ่ง ได้มาใจใจเจ็บก็หนาว
เนาะยามหนาวเลย พูดพระอาทิตย์กำลังขึ้นเด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศ เช้าๆพระอาทิตย์กำลังขึ้น งามแฮง คุณฟูมันต้องเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวเนี่ยระวังรถ บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะพี่น้อง พูด
แม่
ทะเลหมอก
เขาไปกันหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดินไปเรื่อยๆอ่ะโอ้นี่เด้อค่ะพี่น้อง ทะเลหมอกบรรยากาศบ้านนาเด้อค่ะ
ดิมตาตานะ
บรรยากาศบ้านฉันเด้อนี่ นี่บรรยากาศบ้านนาเด้อ โอ้ทะเลหมอกอย่างสวยเลยค่ะ
ตาตา
กับบรรยากาศ
ก็บ่รอแม่มาแล้วเนี่ย
ยามเช้าใส่ชีวิตประจำวัน
เออ รอแม่ว่าแม่นะ
น้องใหม่ลุกขึ้นมายัง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ
มานี่ มา มา พูดอันหยังอะ
มาวิ่งออกกำลังกาย
มาวิ่งออกกำลังกาย
โอ้ย เก่งจังเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้ย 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 นี่ น้องใหม่เด้อค่ะ พุ่นน้องวินนำไปละ น้องวินกับป๊าป๊านำไปละ
ถ้าไผบ่เดินตามตาคนนั้นโดนดี ถ้าไผเดินตามตาคนนั้นได้ฮัก
พุ่นน่าฮักแฮงเลยค่ะพี่น้องนะ ลุกขึ้นมาตื่นแต่เช้ามาวิ่ง โอ้ย กับบรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าๆ เด้อ
ถ้าวิ่ง
วิ่ง
ถ้าตอนดึกๆเรามาวิ่ง
เออ
แล้วผีหลอกจะมาหลอก ผีแล้วนี่นะ
เออ
แล้วผีแล้วนี่นะ
เออ
แต่เราแค่ตั้งอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
แต่เราจะผี
โอ้ หนูมาตื่นออกกำลังกายแต่เช้าทุกวันเหรอคะ โอ้ เก่งจังเลย นี่เด้อ
ไม่ ทำไมไปไกลๆ เนี่ย ยังไง ทำไมไม่รอไป ทำไม ป้าป้า โอ้ย จะไปดูกระต่ายแล้วนั่น
อ๋อ เร็วๆ ที่ล่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง ความสุขเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ เนาะ อุ้ย พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเด้อค่ะ นี่เห็นพระอาทิตย์ก่อนใครในสยามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง
แม่หมาพอ
เออ แล้วมันจะมา นี่ อู้ นี่เด้อค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆ เด้อค่ะพี่น้อง
ไปตัดหาแม่
มันก็วิ่ง น้ำมันวิ่ง
หรือว่าขามัน แต่ว่ามันวิ่งมันอะไร
มันมาวิ่งออกกำลังกาย นี่เด้อค่ะ พาพี่น้องมาชมพระอาทิตย์ตก เอ้ย พระอาทิตย์ขึ้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาบรรยากาศยามเช้าๆ เช้าๆ เลยเด้อค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น บรรยากาศดีแฮงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตรงนั้นก็สิเป็นธรรมชาติ เป็นวิวธรรมชาติ ท้องไร่ ท้องไร่ท้องนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ โอ้ย บรรยากาศดีเด้อค่ะพี่น้อง ยามเช้าๆ
แม่จ๋า มันมาหนูขึ้นมันบอกว่าไปพุ่น แล้วมาจะไปบัว
ไปใส่
เอาไปพุ่น
ไปติ มันก็บอกมันติ
มันคือหมาวะ
ฮะ
มันคือหมา
นี่เด้อค่ะน้องปีใหม่เพิ่นมา พระอาทิตย์ขึ้น โอ้ บรรยากาศดี พุ่นพระอาทิตย์ตอนแสง เอ้ย นี่ โอ้ เก่งมากเลย ออกกำลังกาย โอ้ โอ้ เก่งมากเลย โอ้ แข็งแรงนะ โอ้ แข็งแรง
แม่ครับ ไป ไป ไปแต่นอกแล้วอะ
อุ้ย บ่เป็นหยัง เฮาก็ค่อยๆ ไป นี่บรรยากาศเด้อค่ะ พระอาทิตย์ขึ้น โอ้ บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง
แม่ยังว่าหมามาอีกแล้ว หมามาอีกมาจงจับตลอดเลย
โอเค พอดีเฮามาวิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาพ้อข้างทางเด้อค่ะพี่น้อง เป็นอันว่าโชคดีแฮงเด้อค่ะพี่น้อง นี่เป็นอันว่าโชคดีแฮง มาเจอบักขามป้อมเด้อค่ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่งนะ พุ้น บักดกค่ะ ย่างดกเด้อค่ะพี่ บักขามป้อมเด้อค่ะ อันนี้เป็นยาเป็นหยังเด้อค่ะ กินแล้วก็เป็นยาเป็นหยัง กินเป็นส้มเป็นอันนี้ได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ดีเด้อค่ะ นี่ ป๊าป๊าก็เลยว่าสิแวะเก็บไปกินแหน่จักหน่อย นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ข้างทางเด้อค่ะ บ่ได้ลักเด้อค่ะเด้อ นี่ อันนี้ เก็บข้างทางค่ะพี่น้อง นี่บ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะ เพิ่นแบ่งกิน แบ่งกินแบ่งหยังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาเก็บซอยกันเร็วลูกเร็ว น้องมินเก็บซอยกัน อู้ย นี่ โชคดีแฮงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ มาเจอบักขามป้อมข้างทางเด้อค่ะพี่น้อง บักขามป้อมเนี่ยมันเป็นยานำเด้ มันเป็นยานำ กินเป็นส้มก็ได้ กินเป็นยาก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่เป็นโชคดีแฮงเด้อนี่ มาเจอบักต้นบักขามป้อม ออกมา แล่นออกมา บ่ได้เคยอันได้มาทางนี้จักเทื่อ ป๊าด พี่น้อง บักดกเลย ย่างดกด้วยค่ะ ใส่น้องมินได้บ่
นี่
เก็บเอาหลายๆ เก็บเอาใส่ขอดเสื้อหลายๆ นั่น เอาไว้ถ้าไปกินเป็นยาเด้นี่ เป็นยาเด็กดีเด้นี่ กินแล้วหวานจ่วยจ่วยได้ กินเข้าไปกินกับน้ำนี่ หวานจ่วยเข้ากัน เออ นี่แหละ เอาไปกินกับพริกนั่นล่ะ เออ แบบนั้น
กินกับพริกก็ได้
กินกับพริกก็ได้ล่ะลูก อุ้ย นี่เห็นบ่ โชคดีแฮงเนาะ อุ้ย โชคดีแฮงเบิ่งน่ะ พี่ เบิ่งน้องมินได้เด้อค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่ เออ เก็บเอาหลายๆ เก็บเอาหลายๆ เก็บเอาหน่วยงามๆ มันเนี่ย เออ เก็บเอาหน่วยงามๆ มัน
ตัวใหญ่มันเล็กบ่เอาบ่
เอาตัวใดก็เล็กก็เอา เอาป๊าโยนไม้ฟาดไม้นะจ้ะ
โอ้ย ถือหัวเด็กน้อย
ถอยออกมาก่อนลูก ให้ป๊าป๊าฟาดไม้นะ อุ้ย ดกอย่างคักเด้อพี่น้อง บาด เบิ่งนะ เบิ่ง เบิ่ง สิเอาให้เบิ่งบักขามป้อม พู้นน่ะ เอ้ย บักอย่างดกอย่างคัก เอ้ย เบิ่งนะ พู้นน่ะ ดกแฮงพี่น้อง เป็นก้อนๆ อยู่ โอ้ย ปกติบักขามป้อมมันบ่ดกปานนี้เด้ค่ะพี่น้อง มันสิต้นละบ่หลายหน่วยน่ะนะ อันนี้เบิ่งติล่ะ อุ้ย อย่างดกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่เด้อ เป็นจังโชคเด้อค่ะ เป็นจังโชคเด้อ มาเจอบักขามป้อม เป็นจังโชค เป็นจังบุญนะคะพี่น้องเด้อ ได้กินเป็นยานำ กินเป็นส้มนำ ผู้ใดกินได้ก็ดีเด้อค่ะ เป็นยานำ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ายาหยังค่ะ ยาเฮ็ดให้ชุ่มคอชุ่มหยังนี่แหละ บักขามป้อมบ้านเฮา ขามป้อมบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ นี่มาเก็บเอา ป๊าป๊าเพิ่นฟาดไม้เด้อค่ะ ฟาดไม้มันสุกมันก็หล่นลงมา ก็พากันเก็บค่ะ นี่พากันเก็บเอานำดินดอนนี่ค่ะ ฟาดไม้แล้วมันก็หล่นลงมานี่ค่ะ พี่น้อง อุ้ย เป็นตาออนซอนหลายนี่ หลายคัก พี่น้องมิ้นน้องใหม่เพิ่นพากันเก็บอยู่ นี่บักขามป้อมค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่หน่วยมันจะเบิ่ง จะเอาให้พี่น้องเบิ่งกัน เดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องเบิ่งมันเป็นหน่วยจังใด นี่บักขามป้อม นี่หน่วยมันเป็นแนวนี้ หน่วยกลมๆ แต่มันสิออกส้มๆ หวานๆ แต่เวลากินไปแล้ว เวลากินน้ำเนี่ย มันสิหวานอยู่ในคอ หวานจ่วยๆ นี่เด้อค่ะพี่น้อง อู้ เก็บเต็มเลย ใส่แล้วใส่ๆ อ่ะ อู้ย ได้หลายแฮงพี่ พุ่นนะ พุ่น ป๊าป๊ากับน้องมิ้นน้องใหม่เพิ่นพากันเก็บเด้อค่ะ ซอยกันเก็บ โอ้ย บักขามป้อม ยังโชคดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ ใส่มาเบิ่งนะ ได้หลาย ป๊าด พี่น้องเบิ่งเก็บคราวเดียวเบิ่งได้หลายแฮง
มาเอาตัวนี้นะ
ได้หลาย เออ ได้ เอา เก็บเลยนี่ เก็บหลายๆ เนี่ย โอ้ย เก็บ เก็บ เนี่ยเขาขายอยู่ในแยกไฟแดง
เก็บขามป้อม
เก็บขามป้อมจ้ะตา ไปใส่ โอ้ อุ้ย นี่เด้อค่ะ พี่น้อง โอ้ย ได้บักหลายนี่ จ้า พี่น้อง นี่เด้อ บรรยากาศสดๆ เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ นี่ พากันมาวิ่งออกกำลังกายนี่ค่ะ จาก นี่ แต่เช้าๆ เลยนะคะนี่ โอ้ย เบิ่งบรรยากาศแสงพระอาทิตย์ แสงแรกเด้อค่ะ แสงแรกของมื้อนี้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ อู้ บรรยากาศดีแฮงเด้อค่ะ นี่ น้องมิ้นน้องใหม่กับป๊าป๊ากับแม่เด้อค่ะ มาย่าง บรรยากาศดีเด้อ มาออกกำลังกายตอนเช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่พาเบิ่ง มาเบิ่งบรรยากาศนำ บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆ นี่ แสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นเด้อค่ะ อากาศหมอกกำลังขึ้น กำลังมา นี่ พ่อลูกกำลังมาวิ่ง อุ้ย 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 ท่าวิ่งสวยจังเลย โอ้โห นี่นะคะพี่น้องเด้อ มาวิ่งบ่งอแงเด้อค่ะ เป็นเด็กน่ารักเด้อค่ะเด้อ มาวิ่งแต่เช้าๆ เลยนะคะ นี่ข่าวยังบ่ทันจบเด้อค่ะพี่น้อง ข่าวเฮากระจายข่าวยังบ่ทันจบเด้อนี่ นี่มาวิ่งแต่เดิกแต่ดื่น นี่ นี่ อู้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มาวิ่งแต่เช้าๆ เลย นี่เด้อ นี่ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ท้องทุ่งไฮ่ ท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนา ยามเช้าๆนี่ นี่อุ้ยบรรยากาศดีค่ะพี่น้องทงไฮทงหน้าบันนอกบันหน้าเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ บรรยากาศ วิ่งออกกำลังกายอยู่ค่ะ สู้โควิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อสู้โควิดน้ำกัน อันนี้ก็พากันมาวิ่ง พากันมาวิ่งอะเด็กหน่อย ออกกำลังกาย หน่อยกับบ่ง่วงแง่เลยค่ะพี่น้องบ่ห่อน แต่คันซ้ายมากก็จะห่อนนะคะ นี่ นี่เด้อค่ะภาพบรรยากาศเด้อค่ะภาพบรรยากาศสดๆในท้องทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ หมอกหมอกนี่นี่ ทะเลหมอกอีสานบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งทะเลหมอกอีสานบ้านเฮาเด้อ
นี่ไงหมอก
เออนี่พามาดูทะเลหมอก สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะ เด้อสวัสดีจ้า
กดติดตาม กด
ซับตะไคร้
กดนะคะ
ให้น้อง
ให้น้องนี่มันชาแนล
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องน้องมิ้นไหมชาแนลด้วยค่ะ สวัสดีจ้า
ยิ่งข้างนอก